ค่ะพี่กรณ์ค่ะกับคอลเลกชันฟุตบอลในครั้งนี้
ครับ
ของจัสปา
คือมันถูกใจเราอยู่แล้วหรือยังไงคะ
ถูกใจเรายังไงบ้าง
ก็เวลาที่เราไปเชียร์บอลกันเป็นแก๊งๆอะเนอะ
ค่ะ
เราก็ต้องใส่เสื้อกันเพื่อทับถม
โอ้โห
อ่าฮะ
เพื่อนฝูงของเราอะครับ
ขิงกัน
ขิงกัน
ทีนี้เดี๋ยวเมื่อก่อนอ่ะมันการทับถมกันเนี่ยมันก็จะใส่แค่เสื้อบอลธรรมดาธรรมดาใช่ไหมทีนี้
ค่ะ
Just p o w เขาได้ลิขสิทธิ์มาค่ายเดียวเพราะฉะนั้นพอบอลกับ Just p o w มารวมกันมันก็จะเป็นแฟชั่น
อืม
ภาษีในการทับถมเราก็จะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มาคืออ่า <laughs> เราไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
<laughs> ครับผม ใช่เพราะว่านี่นี่ของผมในเยอรมันเพราะว่าแฟนผมเชียร์เยอรมัน
ค่ะ
อ่
อืม
แต่วันที่เชียร์กันจริงๆเนี่ยผมจะใส่อาร์เจนตินา
า
อ้าว
อ่านั่งดูกับแฟนยั่วยั่วยั่วเขายั่วเขา
เออ ยั่วโมโหกันไปมาด้วยเสื้อผ้า
ใช่ครับผม ทับถมกันด้วยเสื้อผ้าแล้วผมมีหลายชุดครับ
ทับถมกันผ้า เอ้ย
<laughs> ครับ
เออ
เมื่อกี้เดินดูแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่ะบอก
ชอบครับคือคือเขาไม่ได้คือเมื่อก่อนถ้ามันเป็นเสื้อกีฬามันก็จะจบที่เสื้อกีฬาแค่ทีมแล้วก็จบแต่ตอนนี้เขาเอาความเป็นทีม
อืม ค่ะ
ค่ะ
มาเปลี่ยนเป็นหลายแบบมีทั้งแบบโปโลมีทั้งแบบเสื้อยืดเราใส่ได้หลายแบบครับ
แฟชั่น อืม
ใครอยากดูบอลให้มีอรรถรสมากขึ้นก็คือมาที่นี่เลย
ครับ ใช่เราใช่มาที่นี่ Just p o w ได้เลยเลือกได้หลายแบบใส่ไปเตรียมทับถมแต่ถ้าแพ้ก็ต้องต้องต้องหาเสื้อไปเปลี่ยนนะ
เออ
เออ
<laughs> ครับ
กับคุณแฟนตอนนี้แบบมีเวลาให้กันมากขึ้นไหมคะ
อ่ะ มากขึ้น
อะไรนะครับ
เพราะก่อนหน้าพี่พี่ก็เด็กก็งานเยอะก่อนหน้าแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนมีเวลาให้เขามากขึ้น
ได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับก็ยังไม่มีเวลาให้เขาเหมือนเดิมครับ
ค่ะ อ้าว
อ่ะ
<laughs> มันยังไงคะ
เรายุ่งขนาดไหนคะ
ก็ต่างคนต่างทำงานแล้วก็เขาชอบว่าผมว่าผมอะอยู่ชานเมือง
ฉัน
แล้วก็ก็ชานเมืองจริงๆแหละครับแล้วเขาก็ผมก็ชอบว่าเขาว่าพวกมนุษย์มนุษย์เมือง
ค่ะ อ๋อ
เอ่อพวกติดน้ำท่วมอะไรเงี้ย
เออ
เออผมอยู่ชานเมืองก็สบายๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบกลายเป็นว่าพอมันสิบปีแล้วเนาะมันเลยกลายเป็นว่าไม่ต้องตัวติดกันเยอะหรอก
อืม อืม
ห่างๆกันบ้าง
อืม
เหมือนเสาของวิหาร
อ๋อ
ค่ะ
ห่างกันแล้วมันจะ
มันบาลานซ์แข็งแรงขึ้น
เออใช่ไม่เฉียบ
แต่
คมนะ
จริง
แต่ว่าเจอกันทีก็คือหวานมากเพราะอยากคลิปล่าสุดที่วันเกิด
อ๋อไอ้ที่ไม่หวานเราไม่ลง Instagram
อ๋อ
อ๋อ
หรอกครับผมเราก็ต้องลงที่มันดูดี
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ดูดีก็ไม่ถ่ายไว้หน้าบึ้งหน้าตึงอะไรอย่างงี้ก็
อ่า
ไม่กล้าลงครับ
ซึ่งมันก็มีเนาะทั่วไปอะเนาะขมๆมี
ขขผมเยอะเลยพี่
โอ้ย
วันเกิดค่ะพี่กรณ์วันวันเกิดพี่โบ
ย้อนไป moment วันนั้นเนี่ยค่ะมันขนาดไหนคะต้องแบบ
มีเปย์ทองอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อคือผมก็คิดอยู่นานนะว่าว่าจะเอาใจสุภาพสตรียังไงดีเพราะว่าซื้อกระเป๋าก็ดี
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ซื้อเพชรเขาก็อยากได้
ค่ะ
อ่า
ซื้อสร้อยเขาก็อยากได้แต่ผมมองว่ามูลค่าพวกนั้นน่ะซื้อทันทีแล้วมูลค่ามันลดทันที
ค่ะ
พอมันลดทันทีอยากให้อะไรที่มันยั่งยืน
อืม
ก็เลยให้ทอง
อืม
อ่าเพราะว่าผมมีธรรมเนียมว่าให้ทองกับคนในครอบครัว
อืม
ถือว่าเป็นการให้ที่ยั่งยืน เพราะว่าพอให้แล้วเขาจะได้ไม่ต้องมาเอาตังค์เราอีก
ให้แล้วจบ
ครับนะครับก็ก็คิดสภาพว่าถ้าอยู่กันยาวๆแล้วเราให้ตลอดทุกปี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 เนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งพอเขาเปิดเซฟมาเขาจะเห็นหน้าผมหลาเลยนะประกายออกมาอย่างเงี้ย
พี่แปะหน้าตัวเองไว้บนทองเหรอคะ
ความสว่างของทองมันทำให้นึกถึงเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ย เออ ให้ไปกี่บาทแล้วเนี่ยค่ะ
กี่บาทนะคะ
ครับผมไม่ขอพูดเรื่องจำนวนบาทจำนวนบาทแล้วกันนะครับผม
<laughs> พอรู้สึกว่าให้มา
เพราะมันน้อยครับ
อ๋อเหรอ นึกว่าหลังจากนี้จะให้ทุกปีหรือเปล่า
ผมตั้งใจว่าจะให้คือผมเป็นธรรมเนียมครอบครัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่แฟนน้องสาวให้ให้เป็นทองหมดเลยเพราะว่า
อืม อ่า
มากน้อยไม่เป็นไรแต่มันเป็นสิ่งแทน แทนเงินแทนใจด้วยเวลาให้ทองไงผมเอาทองให้พี่ไงพี่ก็ต้องดีใจอยู่แล้วล่ะ
แทนใจ ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs>
อ่ะ
ใจขนาดไหน
คือ ผมว่าคนได้ทองอ่ะดีใจนะแล้วผมก็ผมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้ห่อของขวัญอะไรแค่ปริ้นรูปไว้แล้วก็ปิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ถามเขาว่า เนี่ยมันมีรูปอยู่สามใบ
อ่า
ใบแรกเป็นคำชมที่เราเขียนให้เขาว่าเราชมเขาเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
สวยดูแลตัวเองผิวดีอะไรก็แล้วแต่คำชมแล้วก็มีรูป
อืม
moment ที่เป็นความประทับใจของเรากับเขา
ค่ะ
ให้เขาเลือกเอา เขาเลือกทุกอันยกเว้นใบที่มีทองอยู่
มีทองเอ้า
ผมก็แบบ มึงมึงช่วยหยิบใบนั้นได้ไหม
<laughs> จนต้องยัดใส่มือเหรอ
ใช่จนต้องแบบ หลอกล่อไปเรื่อยอ่ะหยิบหยิบสักทีใบนั้นอ่ะ
เออ
แล้วก็ตามอาการที่เห็นครับ
ค่ะ
มีการไหว้ขอบคุณผมด้วยนะ
แล้วเขาจะมีโอกาสตอบแทนเราไหมฮะ สำหรับสำหรับเขาใช่
เป็นทองเหรอครับ เขาให้ผมก่อน
โอ้
ใช่แต่ผมไม่ได้ลงมันบาทเดียวไง
อ้าว อ้าว รู้เลย
แต่เยอะแต่เยอะอยู่นะแต่บาทหนึ่งก็มูลค่าสูง
ครับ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 แค่แค่ล้อเล่นล้อเล่นคือเขา
อืมอืม
พอเขาให้เราก่อน
ค่ะ
พอพอมันเป็นของขวัญที่มีค่าเราก็เลยคิดว่าต้องตอบแทนเป็นสิบเท่า
อื
เทศกาลต่อๆไปก็คือต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ไหม
ม
อะไรนะครับ
เทศกาลต่อๆไปมันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ไหม เป็นการกดดันในอนาคตไหมคะ
วันพิเศษต่อๆไปผมผมเริ่มผมเริ่มใส่หัวเขาตั้งแต่วันนี้แล้วว่าวันพรุ่งนี้มันก็วันธรรมดาแหละ
เออ
เขาจะได้ชิน
ตะตะกี้พี่พี่กอฟบอกว่าสิบให้ตอบแทนไปสิบเท่าเลยเหรอ
ครับ
ก็สิบบาทเลยนะ
เยอะนั้นจริงๆเตรียมไว้
โอ้เหรอ
คือ เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แต่ทยอยให้
อืม
อ่าเราเราเหมือนเราเหมือนโทรศัพท์ไง
ค่ะเติมเติมไปเรื่อย
กักเทคโนโลยีไว้ก่อนตักกักเทคโนโลยีไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยๆปล่อยทีละเวอร์ชันทีละเวอร์ชัน
ๆอ๋อ
ครับ
มากกว่าสิบบาท มากกว่า
รับ
สายเปย์
เอ้าไม่ให้คนที่รักจะให้ใครอ่ะ
นี่
ใช่ไหมเราก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพื่อที่จะเก็บสะสมแล้วก็ให้คนที่เรารักแล้วเราพอเขาได้สิ่งที่มันมีค่าไปเราก็ดีใจเราอยากได้อะไรเราก็อยากให้เขาแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะสิบปีอย่างที่บอกก็คือพี่โบเป็นคนในครอบครัวแล้วแหละ
ครับ
อืม
ครับ
มองอนาคตยังไง
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มี plan ไม่ได้มีอะไร plan ก็คือเลี้ยงหมา
ค่ะ อืม
ครับ
หลัง ๆ มานี้มีแบบว่าวาดรูปลงเกี่ยวกับพวกข้อคิดอะไรต่าง ๆ อย่างงี้ด้วยใช่ไหม ลงในไอจี
ไม่หลังครับผมลงมานานมาก
ลงมาตลอด
อ๋อ
แล้วครับ
แล้วค่ะ
ทำมาตลอด
ลงมานานมากแล้วครับ
อืมก็ทำมาอย่างตลอดต่อเนื่องเลย
ครับ ใช่ครับ
อืม ครับผม อะ อัปเดตเรื่องงานซีรีส์ด้วย เพราะว่าตอนนี้คือได้รับความนิยมนะ ทั้งใน Netflix เอย แล้วก็ True ไอ ดี ด้วย รู้สึกยังไงบ้าง?
ครับอ่า Bad Guy ใช่ไหมครับผม
ใช่ ครับ
happy ครับเพราะว่าตอนทำงานค่อนข้างกดดันเพราะว่าเราต้องเราต้องทำงานภายใต้การเดินตามรอยของซีรีส์เก่าของเขาซึ่งเราก็เอ่อพยายามตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงจะได้บริบทใหม่ที่มันเข้ากับคนไทยครับแล้วก็ทำงานภายใต้ความกดดันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างของของของเกาหลีอะค่ะ อันนี้คือเลือกที่จะไม่ดูหรือว่าดูเพื่อที่จะอืมอืม
ครับ ไม่ครับไม่ดูครับเพราะว่าเวลาเราทำงานน่ะเอ่อผมในฐานะนักแสดงที่ทำงานแสดงจริงๆมันต้องเราจะต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเราเอาสร้างสิ่งบางอย่างขึ้นมาจากความทรงจำที่มันถูกล็อกจินตนาการมาเราไว้แล้ว
มันจะถูกบล็อกใช่ไหมคะ
เราจะไม่สร้างสรรค์งาน
อ๋อ
อืม
เราจะกลายเป็นแค่เดินตามเขา
อ่า
ไม่ใช่สร้างสรรค์หรือ create บางอย่างขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น Bad Guy ที่เป็นเวอร์ชันที่พี่กรณ์แบบตั้งใจทำออกมา
ใช่ครับ ก็คว่ำปากตลอดเวลาครับ
<laughs> ความปาก
ใช่ใช่ครับ
เอออะอย่างตะกี้งานรุ่งแล้วแบบอ่ะย้อนกลับไปที่เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกว่าสิบปีแต่ว่าเรื่องการแต่งงานสำหรับพี่ก๊อตมันก็คือ
ผม
ธรรมดาเฉย
ผมมองว่าการแต่งงานมันเป็นประเพณีที่พวกเราอ่ะบางทีเราก็เดินตามประเพณีโดยเราลืมตั้งคำถามว่าเราตามไปทำไม
อืมอืม
ผมแค่ตั้งคำถามนี้แล้วผมก็พบคำตอบแล้วว่าตามก็ได้หรือไม่ตามก็ได้ไม่มีผลอะไรต่อชีวิตเพราะว่าถ้าจุดประสงค์ของการแต่งงานผมไม่ได้เป็นไปเพื่อให้ใครมานั่งยอมรับอะไรกับเราหรอก
ค่ะ อืมอืม เราจะไม่
เราเราเอาเราสองคนเป็นหลักเพราะบางทีพอเราเอ่อไปจัดงานแต่งงานเนี่ยคนในงานเผลอๆ
อืม <laughs>
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยเลยยังไม่รู้เลย
เออ
เราก็เอ้ยเราจะไปไปจ่ายเงินเพื่อเพื่อเพื่อเอาคนแบบนี้มางานทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ๆนี่คือเป็นการ happy กันทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าคุยกันตกลงเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ผม
ด้วยความเป็นผู้หญิงแบบ
ผมเข้าใจครับแต่ไม่รู้ผมเขาเข้าใจหรือเปล่า
ก็ <laughs>
แต่แต่สุดท้ายแล้วผมกับโบอ่ะถ้ามันไม่เข้าใจตรงกันอ่ะอยู่กันไม่ได้นานขนาดนี้
ค่ะ
อืม
เพราะเพราะว่าเรามีมุมมองต่อโลกที่คล้ายๆกัน
อืม
ว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินตามพิธีกรรมต้อยๆโดยที่ไม่ตั้งคำถามว่าทำไปทำไม
ค่ะ
ครับ
นั่นคือแบบโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ